วันนี้อะไรเนี่ย
มันเป็นกระเป๋า
อันนี้อะไรอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะไหนพี่ธีได้อุ้ย้พี่ธีจับถูก
โอ ในนี้พี่พี่
จับถูกสีด้วย
เออสีโบ
ว้าวน้องพีล่ะน้องพีแกะในถุงสิไม่ต้องดูอันนั้น
ว้าว โอ้มันเข้ากับเสื้อเลยสีสัน
ไม่แล้วพี่แล้วแล้วพี่ได้ตัวอะไร
ก็น้องพีดูการ์ดอ่ะ
พี่ได้ตัวอะไร
น้องพีได้สีเลสหรือเปล่า
ไหนถ่ายน้องพีก่อนพี่ได้ตัวอะไร
เดี๋ยวเอาของมามีมาให้น้องแกะ
พี่แกะเป็นเปล่า
พี่วานหลบหน่อยสิลูกอ่ะ
มาพี่วามาช่วยพ่อดีกว่า
พี่วานไปช่วยพ่อแกะสีเรดแน่นอนเลย
สีเลสมันมีสีเลส
ว้าวน้องพีก็เป็นสีเรด
ว้าวพี่ได้สีเลสอ่ะตาพี่วา
อ่ะมา มา
อัญญาจะมาช่วยแกะไหมคะ
อ่าเห็นไหมเมื่อกี้เมื่อกี้ป้าปุ๊กทายถูกด้วยว่าน้องพีได้สีแดง
อย่าช่วยพ่อแกะเปล่ามี มาเข้าไปไหมคะ
มาเร็วมาเร็ว
เร็ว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 อัญญาไปเร็ว
ของพ่อพ่อไม่กรีนก็ yellow น่ะ
ว้าย
ไหน
หนีกันได้ดิโอ้โอ้โห
แรงเยอะไหมล่ะ
แรงมันเยอะเนี่ย
มันเป็นกระเป๋า
ใช่มันเลื่อนได้พี่ธีไปให้ป้าปุ๊กทำให้
เก่งค่ะ
มานี่มา
อ่ะแกะแกะแกะอ่ะให้อัญญาแกะ
โอ้จะไป
หนูนั่งดูดีๆสิ
โอ้โห ว้าวอ้าวบังหมดแล้วลูก นั่งมาอย่างนี้
โอ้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 
นั่งเลยเราอ่ะ
ไม่ได้บอกว่ามันเป็นโชว์
พี่ปุ๊กมันมีอีกสอง
ของใครอ่ะ
ให้ใครหยิบมาให้มันมีอีกสองอันแล้วเอาของมามีมาให้อัญญาไอวาแกะ
อ่ะ ฉีกก่อนฉีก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 ได้ไหม ฉีกเองเป็นเปล่าอุ้ยเป็นฮะ
เป็นอยู่คนนี้เขา
เฮ้ยเขาเก่งนะเนี่ย
คนนี้เขาเป็นอยู่นะ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้พ่อฉีกให้นิดนึง
โอเคโอเคอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
แล้วเดี๋ยว
ฉีกให้นี่นะ
เธอนั่งรอก่อนนะ
อึ๊บ อ่ะไปเลยดึง
หนึ่งสองสาม
โว้
ว้าว
สีอะไรได้อะไรคะได้อะไรได้อะไรได้อะไร
ของพ่อพ่อได้อะไรนะดูซิดูซิ
ของพ่อสีดำเปล่ามีเปล่าสีดำ
โอ๊ยทำดีๆน้องพี่ อุ๊ยเออจริงด้วยอ่ะทำไมถึงทำไมถึงได้สี เป็นสีเขตปะเนี่ย
ว้าว
เออสองอันนั้นที่เหมือนกัน
เก็บไว้มาใส่ตรงนี้
สี yellow
พี่ทีเอากล่องมาให้นะโบดูสิ
อะไรคือ secret
อันนี้สีอะไรอ่ะ
นี่ของของไอวากับอัญญาค่ะอ่ะ
นะโบขอเอากล่องมากล่องมา เอากล่องมาให้ดู
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ของหม่ามีค่ะ
กระต่ายกระต่ายกระต่าย
ไหนเอามาให้นะโบดูพี่ที
อ่ะไปแกะแกะสิ
กระต่าย
ใจเย็น
ให้น้องให้น้องของ
เอากล่องมาให้
ๆให้น้องแก่นี่ของ
น้อง
นะโบดูเอากล่องมาทั้งกล่องเลยลูกเอามาสี่ถือเอามาให้นะโบถือ
น้อง
เอาเขาให้คนละกล่องเลยลูก
อันนี้ของพ่อไง
กระต่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูกับพี่ทีแก่ของแบบนี้แล้วกันอ่ะ อ่ะน้องแก่แล้วน้องแก่น้องแก่
อ่ะ รอก่อนดูน้องก่อนเดี๋ยวระวังระวังระวัง
กระต่ายกระต่าย
โอเคครับ
หนูไปช่วยน้องช่วยช่วยอัญญา
ไม่เอาไม่เอา
เพื่อนอย่า หนูแกะของหนูแล้วไงให้ป้าปุ๊กเลื่อนให้มันให้มันสั้นๆสิลูก
ทีละคนได้ไหมครับลูก
ดึงอีกดึงอีกดึงอีกค่ะ
เขาไม่ได้แบบหมูนี่
อืม
โอ้ แกะแกะแกะ
ขอขอขอผ้าห่มให้ป้าปุ๊กก่อน
เอลิซาว้าว time to open toy
เอาผ้าห่มมา พี่ธีคะไอ้น้องพีขอผ้าห่มให้ป้าปุ๊กหน่อยครับ
ได้อะไรเนี่ยอ่ะ
เอามันไม่มีใครรับไปแล้ว
อย่าไปดู อย่าไปดูการ์ดนะลูก
โอ
นะ
โอ้ถุง
้
กระต่าย
สวย ถุงสวยอย่างเดียวเลย
หมามีไม่ได้แกะแล้ว
ฉีกฉีกฉีก
พี่ฟ้าไปอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงทีละคน
เดี๋ยวป้าปุ๊กให้เดี๋ยวป้าปุ๊ก
กระต่าย
เอาเอาผ้าห่มให้ป้าปุ๊กเดี๋ยวป้าปุ๊ก
ไอ
ฉีกทิ้งเนาะ
ให้เลย
ไหนดูซิน้องได้ตัวอะไรอุ้ยสีแดงเหรอ
ป้าปุ๊กพักก่อน อุ้ยไปลุ้นกับน้องซิสีอะไร อ้ายสี
สีแดง
อ๋ออุ้ย
สีแดง
ว้า
อ๋อ น่ารักอ่ะ
ว สีอะไรสี brown
ว้าวโชว์ซิโชว์
สีบราวน์
แต่รองเท้ามันเป็นสีแดง
ก็ไปแค่รองเท้าไงลูก
อ่ะอัญญามาตาอัญ
อ่ะ
พูดเบาๆได้ไหม
ญาละ
การ